ไฮไลท์ดวงเด่น 9/11 หมก 8 พลังเกตย้าย ดาวแห่งลางสังหรณ์และพลังลี้ลับ วันที่ 9/11 8 นี้ พลังงานหลักที่มาแรงแซงทุกโค้ง คือพลังของดาวพระเกต 9 ซึ่งเป็นดาวแห่งวิญญาณธาตุสัมผัสที่ 6 Six Sense ลางสังหรณ์และเรื่องเหนือธรรมชาติ แกนหลักของพลังงานวันนี้คือ ลางสังหรณ์โคตรแม่น รู้สึกแปลกๆ ฝันแปลกๆ หรืออยู่ดีๆ ก็รู้ความจริงของคนอื่นแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย นี่แหละพลังเกตเข้า ถ้าคุณเป็นคนมีเซนส์อยู่แล้ว ช่วงนี้คือช่วงที่เซนส์จะพุ่งปรี๊ดให้เชื่อใจสัญชาตญาณของตัวเองให้มาก เพราะมันจะนำพาโอกาสและช่วยให้คุณรอดพ้นจากปัญหาได้ เปิดประตูสู่ความจริง เรื่องที่เคยปิดบังซ่อนเร้นไว้ ทั้งเรื่องของเราเองหรือเรื่องของคนรอบข้าง มีเกณฑ์ที่จะถูกเปิดเผยออกมาอย่างไม่ทันตั้งตัว ถ้าใครที่กำลังหลอกตัวเอง หรืออยู่ในสถานการณ์ที่ไม่จริงใจ ดาวเกตจะมากระซิบให้คุณเห็นความจริง และต้องเผชิญหน้ากับมัน เหมือนพลังงานที่มาเคลียร์กรรมเก่า โอกาสใหม่จากพลังลี้ลับสำหรับหลายๆ ราศีนี่คือช่วงที่บุญเก่า และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือจะกลับมาช่วยหนุนนำแบบไม่คาดฝัน ช่องทางความสำเร็จและโชคลาภอาจจะมาจากเรื่องที่คุณสนใจเป็นพิเศษ เรื่องความถนัดส่วนตัว หรือมาในรูปแบบของปาฏิหาริย์ที่หาคำอธิบายไม่ได้ เจาะลึก 12 ราศี ดูดวงแบบละเอียด ฉบับหมอดูวัยรุ่น มาดูกันว่าพลังเกตย้ายเข้าเมษครั้งนี้ จะปั่นป่วนชีวิตของวัยรุ่นแต่ละราศีเป็นยังไงบ้าง เน้นที่ลัคนาเป็นหลักนะจ๊ะ ราศีเมษ แอรีส โอกาสใหม่มาแรง โคตรปัง ดาวเกตเข้าบ้านตัวเองแบบเต็มๆ ช่วงนี้คุณจะกล้าคิด กล้าทำ กล้าตัดสินใจแบบไม่ต้องแคร์ใคร หัวใจคุณจะเป็นเข็มทิศ และนำไปสู่โอกาสใหม่ๆ ที่รออยู่ข้างหน้า สิ่งที่ต้องระวังอาจจะมีความรู้สึกกระวนกระวาย หงุดหงิดง่ายกว่าปกติ ต้องระงับสติอารมณ์ให้ดี อย่าใจร้อนวู่วามเกินไป ราศีพฤษภ ทอรัส บุญเก่าหนุนนำ โชคดีมาจากมิตร โคตรปัง บุญเก่าที่เคยทำไว้จะวนกลับมาส่งผลดี ความสัมพันธ์และมิตรสหายจะนำพาความช่วยเหลือมาให้แบบไม่คาดฝัน ใครมีเพื่อนดีก็โชคดีไปจ้า สิ่งที่ต้องระวังอาจจะมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้น แต่โดยรวมแล้วมักจะออกไปในทางที่ดี อย่ากังวลจนเกินเหตุ ราศีมิถุน เจมินาย ความจริงที่รอวันเปิดเผย โคตรปัง ช่วงนี้เซนส์คุณจะถามแรงๆว่ายังหลอกตัวเองอยู่หรือเปล่า ความจริงบางเรื่องที่ซ่อนอยู่จะถูกเปิดเผยให้คุณได้รู้ นี่คือโอกาสที่จะได้เคลียร์ใจตัวเอง สิ่งที่ต้องระวัง ต้องระวังความคิดเดิมๆที่ฉุดรั้งไว้ หรือการหลีกเลี่ยงความจริงที่อาจจะย้อนกลับมาส่งผลลบ ราศีกรกฎ Cancer เซนส์เทพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทาง โคตรปัง พลังงานลี้ลับของดาวเกตจะทำให้ลางสังหรณ์คุณโคตรแม่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ และบุญเก่าจะช่วยเปิดทาง และทำให้คุณกล้าตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญ การงานอาจข้องเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับ สิ่งที่ต้องระวัง อย่าปล่อยให้ความวิตกกังวล ความเครียดสะสม มาดึงพลังชีวิต ควรฝึกปล่อยวาง ราศีสิงห์ลีโอ เชื่อมั่นในตัวเอง เงินเข้าจากสิ่งที่รัก โคตรปัง รายได้ใหม่จะเกิดจากสิ่งที่คุณรัก หรือสิ่งที่ถนัดแบบไม่คาดฝัน เช่น งานอดิเรกกลายเป็นเงิน เชื่อใจตัวเองและการลงมือทำอย่างเต็มที่ โชคลาภเกิดจากการทำบุญ สวดมนต์ สิ่งที่ต้องระวัง ถ้ามัวแต่รอโอกาสจากคนอื่นอาจจะช้า ให้เชื่อในพลังของตัวเองเป็นหลัก ราศีกัน Virgo ความสำเร็จจากความถนัด โคตรปัง บุญเก่าจะช่วยหนุนความสำเร็จและลดอุปสรรค ความสำเร็จจะมาจากการใช้ความถนัดส่วนตัว หรือความสามารถเฉพาะตัวมากกว่าการตามกระแส สิ่งที่ต้องระวัง อาจมีอาการเบื่อหน่าย อารมณ์แปรปรวน แนะนำให้ลองเปลี่ยนบรรยากาศหรือสถานที่บ้าง จะช่วยเสริมดวง ราศีตุลลีบรา สัญชาตญาณนำทาง มิตรช่วยเหลือ โคตรปัง เซนส์แรงนำทาง ความช่วยเหลือจะมาจากบุคคลที่คาดไม่ถึง หรือการเจอคนรักต่างชาติ หรือเดินทางไปต่างประเทศกับคนรัก สิ่งที่ต้องระวัง ต้องเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง อย่าลังเลเพราะคำพูดของคนอื่นที่ไม่เปิดเผยความจริงทั้งหมด ราศีพิจิก Scorpio รายได้จากความสนใจส่วนตัว โพดปัง ลางสังหรณ์เด่นชัด อย่าหลอกตัวเองเป็นอันขาด รายได้ใหม่ๆ จะเกิดจากความสนใจส่วนตัว หรือเรื่องที่ทำด้วยใจรัก สิ่งที่ต้องระวัง ระมัดระวังการกระทำบางอย่างที่อาจจะไม่ถูกใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือ ควรทำอะไรด้วยความเคารพ ราศีธนู Sagittarius บททดสอบใจและโชคจากการเสี่ยง โคตรปัง บททดสอบสำคัญคือใจของคุณเอง ให้เชื่อในความรู้สึกแล้วคุณจะรอด โอกาสจะเปิดทางจากบุญเก่าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเกณฑ์ได้ลาภจากการเสี่ยง สิ่งที่ต้องระวัง ต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายที่อาจจะยังมากกว่ารายรับอยู่ ราศีมังกร Capricorn ความจริงที่ซ่อนอยู่หนุนด้วยบุญเก่า ดาวเกตเตือนให้สังเกตความจริงที่ซ่อนอยู่ ทั้งเรื่องงานและความสัมพันธ์ พลังจากความถนัดและบุญเก่าจะช่วยให้คุณก้าวหน้าอย่างมั่นคง มีโอกาสได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือมาบูชาที่บ้าน สิ่งที่ต้องระวังต้องใช้ความเฉลียวฉลาดในการหลบเลี่ยงปัญหาที่มาจากคนรอบข้างที่ไม่เปิดเผยความจริง ราศีกุมภาแอควาเรียส โอกาสและความช่วยเหลือมาเหนือเมฆ โคตรปัง บุญเก่าจะพาคนมาช่วยเหลือโดยไม่คาดคิด โอกาสและช่องทางความสำเร็จจะมาจากสิ่งที่รักและสนใจเป็นพิเศษ มีเหตุการณ์ที่ทำให้ได้สัมผัสประสบการณ์เกี่ยวกับศาสตร์ลี้ลับ สิ่งที่ต้องระวัง อย่าท้อแท้กับปัญหาเล็กน้อยที่เข้ามากวนใจในช่วงแรก ราศีมีน ไพซีส เห็นแจ้งความจริงรายได้จากงานที่รัก โคตรปัง พลังเกตทำให้คุณเห็นความจริงของคนรอบตัว ชัดเจนขึ้นว่าใครคิดอะไรกับคุณ รายได้ใหม่เกิดจากงานที่รักหรือความถนัดส่วนตัว เป็นจังหวะดีสำหรับนักสะสมของศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่ต้องระวัง ถ้าใจไม่ยึดติด เรื่องเล็กก็จะเล็ก อย่าเอาตัวเองไปผูกกับเรื่องที่ไม่สบายใจ เจาะลึกเคล็ดลับบูสต์พลังวันนี้ 9/11 68 เพราะวันนี้พลังงานเกตมาแรงสุดๆ เคล็ดลับที่จะช่วยให้คุณรับพลังงานบวก และเลี่ยงพลังงานลบคือทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง เช่น ถวายเทียน หลอดไฟ เติมน้ำมันตะเกียง หรือทำบุญด้านการศึกษา ถวายหนังสือธรรมะ เพราะดาวเกตชอบพลังงานลี้ลับ ตั้งสติและสวดมนต์ โดยเฉพาะบทสวดที่เกี่ยวกับปัญญาหรือการแผ่เมตตา จะช่วยให้จิตใจสงบและลางสังหรณ์แม่นยำขึ้น เชื่อใจตัวเองให้มากที่สุด ฟังเสียงหัวใจและสัญชาตญาณของคุณ เพราะวันนี้เซนส์ของคุณคือไกด์นำทางที่ดีที่สุด